โอ้โห แม่งหามานานแล้วเนี่ย หามานานแล้วโอ้ย อ้าวเปิดได้แล้ว
เอ้า ไอ้สอง
โอ้โห
อ้าวเฮ้ยอะไรวะ
ว่าอะไรวะ เฮ้ย
อุ้ยเหี้ย
ตกใจ ไอ้เหี้ย
이 학교는 도 대체 제대로 된 게 없어.
อะไรวะ
그런데 무슨 할 말 있 어?
ทำไมเธอไอสีเขียว เมื่อหลอด
โซยอง
이 건물이 낡아서 그래.
โอดิโจ
โอ้
6.25 때 병원으로 쓰던 건물이 래.
ยูเซอะไรสักอย่าง
อ๋อนี่ไง
그런데 너 여 기 계 속 있을 거야?
เขาบอกว่า
쓸데없이 돌아다니지 마.
โรงเรียนเนี่ยเมื่อก่อนเคยเป็นโรงพยาบาลในสมัยสงคราม
10시에 문을 모두 잠그 거 든.
ว่างั้น
이젠 들어오지도 나가지도 못 해.
อยากรู้ด้วยรู้ไหม
ทำไมมึงดูเก่งยังวะ
ใคร
ช่างมันเถอะ How you อะไรวะ gonna get out
เพราะอะไรรู้ไหมตะกี้เห็นเกาหลีวอ
อ๋อเกาหลีวอ
난 여기 있 을 거야.
แล้วก็เคยอ่านมาก่อนด้วย
우리 그이 올 때까지. <laughs> 농담이야.
เหรอ
여기 열쇠 줄 테니까 이걸로 저 복도 지나서 강당으로 가.
คีย์อะไรวะเนี่ยแปลไม่เป็น
Got the key
ไปหาคีย์เหรอ
ไปหากุญแจ
อะไร แล้วไงต่อ
เฮ้ย กดน้ำกิน ตังตังตัง
อ๋อ เอาไม่ไม่
อุ้ยไม่ กดตัวไอดี
ยังไม่หิวน้ำ
จะกดตังจะกิน เอามาให้ผู้หญิงเนี่ยเอ้ยทำไมเห็นลูกกุญแจวะเอ้ย
เออ กูเหยียบหลายรอบแล้วมันไส้เกิน แต่นี่อะไรเนี่ยโอเค เมื่อกี้เห็นคนแม่งตีกันตรงเนี้ยหายทำไมมันล็อกอะ ไอ้บอก
มันไม่ยอมไปถอยรถอ่ะ
มันฆ่าข่มขืนหรือว่าอะไร
มันไม่ยอมไปถอยรถ
อ้าวห้องนี้เปิดได้ด้วยเว้ยเอา อะไรเนี่ยอาจารย์แอบสูบบุหรี่อะเนี่ย
ช็อกเว้ย
เอาเหรอ This is a note อะไรวะ
This is
เคนเนอร์ มีแปรงลบกระดานไว้ปาหัวเด็ก
สงสัยแปลงลบกระดานไว้ลบเซฟ
Is a note ด้วย School Ghost
Ghost Stories
School Ghost ตอนนี้โรงเรียนแห่งผีอะไรว่างั้นไป
คล้ายๆ เฮ้ย
นะ
เนื้อเรื่องโรงเรียนผี
เออกูไม่อ่าน
เปิดกล่องตู้นี้ก่อนสิเผื่อมีอะไร
ไหน
เฮ้ย
อุ้ยยาสูบ
ถั่วลันเต้า ยาโดบ
เนี่ยดู หัวที่ไหนอะผม อะไรวะมิ้วอะ
ซอยบีมิวนมถั่วเหลืองถั่วเขียว
ไม่เขียนว่า เฮ้ยตรงนี้ก็เปิดได้เว้ย
เฮ้ยโอ้ข้าวรางวัล2กล่องนะ
เย่มีสองกล่อง
ไหนไมโครเวฟอยู่ไหน
<laughs> เราอยู่รอดแล้ว ไม่อดตาย
แล้วมันเอาไว้ทำอะไร
เสร็จแล้วไปไหนต่อ หากุญแจเหรอ
save ค่อย save ตอนตัด part เลยเนาะ
หากุญแจเหรอ
เฮียนี่ก็เปิดเสียงดัง
เปิด เปิดไปเปิดไป เปิดได้เลยครับ
ปวดขี้
แล้วทำไมมันมีอยู่แค่นี้
ลองเดินสำรวจดีสิเฮ้ย
ทำไม อะไร
โอ้ตัง มีมันตานกด้วย
ตังตานุ ใครมันจะมีคนมัน
ห้องน้ำหญิง
ทำไมเหมือนมีอะไร ไม่เสียงมึงหลอนยังวะ เอ้ย โถขี้มึงดมขี้แป๊บ ดมขี้
ดมขี้
ทำไมมันดัง
เฮ้ยห้องน้ำหญิงก็ได้
อ้าวเราไม่กลัวเราเป็นยอดชาย
ผ้าอนามัย
ดมขี้ดมขี้ดมขี้
มีกางเกงในด้วย
เธอมาทิ้งเก่งไหนด้วยเหรอ
ไม่ขี้แตกใส่
เอาเมื่อกี้อ๋อ
เฮ้ย
เปิด ไปแล้วหาไม่เจอเอ้า เปิดดีกว่า
เปิดไฟครับไม่ช่วยชาติประหยัดไฟ
ห้องน้ำ
เฮ้ยเอาเงินไปกดถุงไง
กดถุงได้เหรอ
ได้ลอง
ได้
เดี๋ยว
กดไม่ได้กดไม่ได้
กดตัวไอดิเอาเงินมาก่อน
กดไม่ได้ มันต้อง เงินไว้ กดไม่ได้
แย่ไม่ได้ว่ะ
แย่ไม่ได้
แย่ไม่ได้
เลนนะเลน
เออ
สำรวจตรงนี้นะ
เลทเกมนี่สู้ไม่ได้เลยเนี่ย มีอะไรอีกไหมเนี่ย หาต่อ
ไปเรื่อยๆเจอเงินอีกแล้ว
ตังอีกแล้วใครแม่งทิ้งชอบทิ้งไว้
โอ้ ทุกบาททุกสตางค์ก็มีค่า ไม่มาทิ้งกันงี้เธอเยิบได้ไหมอ่ะเธอมัน
สุด
แบบ
ทำไมผม
ว่า <laughs> ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่สับ เฮ้ยทำไมมันเปิด
เอาเป็นว่าตอนเนี้ยไปไหนครับ
กดน้ำอยู่น้ำ
เปิดน้ำ โอเคหยอดเหรียญไป ไหนอะอ๋อกด
กดก่อนสิ
น้ำเพี้ยอะไรวะ
อุ้ย
โอ้ยได้อีกแล้ว
บอกแล้วระบบมันสมจริงเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้
สมจริง
เฮ้ยจบเธอเฮ้ยวันไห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 นลองหันมาดูไกลๆที่เราลองถอย
어서 가라니까.
โอ้ตุกานั่นกาอะอะไรเหรอ
ถอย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 
ใช่ไหน
แล้วมองเธอเหมือนเธอนั่งเธอ
ไอ้นั่นเธอทำอะไรอ่ะ เอ้ยยืนเยี่ยวเหรอ เอ้ยยืนเยี่ยวเหรออ๋อไม่ใช่ มันก้มดึกได้แค่นี้อย่างนี้ ช่างมันเถอะ เอาเปิดไม่ได้อีก
ตรงไหนอีกวะเนี่ย
แล้วกุญแจมันอยู่ไหนวะ อ๋อกูต้องใช้กุญแจใช่ไหมฮะ กูต้องใช้กุญแจใช่ไหม ได้เลย แล้วนี่มันใช้ยังไง ใช้ตีหัวเหรอ
ใช้ตีหัว
ไว้ตีหัวเหรอ
ไหนลองสำรวจทั่วๆวันนี้
โอเค เอาแล้วทำไมมึงต้องหมอบด้วย อ้าว โอ้ย
ก๊อกก๊อกก๊อก เปิด โอ้เย็ด
โอ้ ดู
เขา
ที่มาแล้วครับว่าไอ้ตาแดงๆอะไรมันไม่ใช่ตาแดงมันคือ
หล่อซีนอน
หลอดสีนั่นอะไรด้วย ล็อกครับต้องไปเอาอุ๊ย
What
ทำไมรูปนี้มันหลอนจังวะ
Slender
อ๋อรูปนี้ใช้น้ำระบายใช้น้ำในการระบาย
อะไรต้นไม้ในฤดูหนาว
อันนี้ อะไรอะอะไร
อุ้ย
โทษทีขึ้นมา
มา
อุ้ย ทำไมมันดูหลอนจังวะ
มังกร This is a dragon เฮ้ย
อุ้ย เอาละครับ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยสม
เอ้ยโทษด้วย
อุ้ย
ผมไม่ตั้งใจขอโทษผมไม่ตั้งใจ
ไอ้นี่เดินเตะอีกแล้วกูสายยก
อะไรวะเนี่ยอุ้ย
อุ้ยยุ
อู้โดนจับกระชากทารุณแม่งเฮ้ย โอ้โห
ใช่ผู้หญิงคนนี้ใช่ที่เจอตอนแรกๆอะ
ทำไมเสียงผู้ชาย
หรือว่าไอ้นั่นมันโจรวะที่ให้ถอยรถอะ
ไม่รู้ เฮ้ยนี่เธอขอบใจมากขอเยอะที
늦은 시간
อ้าว
ไม่เอาไม่น่ารัก
인데 학교엔 웬 소용이야?
Doing in school time นายมาทำไมในตอนกลางคืนวันนี้
อยากมา
Just walking by อะไรวะเนี่ย
อะไรก็ได้อะ
about อะไรก็ได้แล้วกันแรกเลยกัน
나 한테 얘기하 면 안 되는 거야?
Something you can tell me
혹시 사탕 놀러 학교 온 거니?
เออ กูอ่านไม่รู้เรื่องกูคิดไปแหละ
แคนดี้ไว้
설마 요즘에 그런 걸 할 애들은 별로 없 지.
สาวแว่นนะสาวแว่นนะดูโมเอะขึ้นเลย
넌 좀 얌전해 보이는
ไม่เอาไม่ชอบ
อ้าว
데.
ชอบคนเมื่อกี้มากกว่า
너 나랑 같은 반인데
หน้าเยอะ
สามคลาส
전학 와서 아직 적응 안 되 지?
อิจฉา
อะไรกันนี้
조 용히 너 혼자 있을 때가 많은 것 같 아.
คุยกันอีกนานไหมเนี่ยแปลก็แปลไม่ได้จะคุยทำว่าแสงสั่งฟ้าอะไร
เอา อะไรไอ
บอยเอ้ยอันตอบอันนี้มันมีไอ้นั่นอยู่ข้างหลัง
อะไรอะ
아 참, 너 소영이 알 지?
โซยองฉันชื่อโซ
เอาโซ
낮부터 너 찾던데.
ยอง
โอ้โหเธอ
둘이 무슨 일 있어?
ถึงก่อนอะไรวะเนี่ย
ก็
I am boyfriend boyfriend แฮมแฮม boyfriend ไม่รู้เหมือนกันน่ะ not ยิงอ่ะกูบอกเลย
거짓말 마.
กูไม่รู้เหมือนกัน
소영이도 지금 여기 있을
โซยอง
จะคุยกันอีกนานไหมเนี่ย
걸? 그럼
คุโร
나 먼저 간다.
ไว้เจอกันที่หลัง
เวน
ที่หลังเหรอ
โอ้โห
สงสัยชอบประตูหลัง
เธอเข้าไปทำไมเราเข้าไปเยอะได้ไหม
เฮ้ยหาสำรวจห้องนี้ก่อน ชุดคอสตูมเรียนหาของอ้าวอะไรอ่ะ
ช่างมันเถอะ หาของมัน ไม้ขีด
เอ๊ะกดใช้กดใช้กดใช้
ไม้ ขีดขีดไม้
เราต้องกดใช้นี่อะไรอ่ะปิ้น
ติ๊ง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 
ไม่มีรูปภาพอ่ะ
ติ๊งติ๊งติ๊ง กูจะคัดลอกอะไรมา จะปริ้นอะไรดีอ่ะ ช่างมันเถอะ
โอ้อะไรอะ
ว้าว เหมือนเห็นพลังงานบางอย่าง
ไม่ค่อยชอบเสียงเปิดเกมนี้เลย
เดินครับเดินไป <coughs> ทึบจุด
สำรวจทางก่อน
ทางนี้รู้สึกว่าเราจะเดิน
รู้สึกคราวนี้ถ้าเจอไอ้โจรถอยรถนี่ต้องวิ่งหนีเอง ยังไม่ได้กดที่กุญแจเลย
ช่างมันเถอะ กุญแจนี้คงใช้ไม่ได้อีกนานหรือหายแล้วด้วยนั่นไง
เอา ไม่ขีดฉันไม่ขีดเผา
ไม่ขีดไม่อ๋อไม่ขีด ไหนวะ
อีกอันนึง
เนี่ยนะ เนี่ยนะอ้าวไม่ใช่
อันนึง
เอ อ
E กด E เพื่อใช้
โอเคกด E เพื่อใช้ ไหน
เอาแป๊บนึงนะ double click ก่อน เย้
อ๋อมา
เอาไฟดับ เฮ้ยนี่มัน
เราต
เนตรวงแหวนเอ้ยอะไรวะเขาเรียก้
องใช้ผนึกอันนี้เหรอ
อาขาสาบจิ้งจอกก็หา
อุ้ย
อุ้ย
เหมือนมีพลังงาน
แสงมันจะแยงเข้าไปในตา
อันนี้คงเปิดไม่ได้
หาอีกอันหนึ่งใช่ไหม
อันนี้คงเปิดไม่ได้ เฮ้ย
เย็
โอ้ทำไมมันอ๋อมืด
ฟัง เทียนไฟฉายกด E
เทียนนั้นเทียนโอเค
ค่อยๆเดินนะ
เฮ้ยได้อารมณ์เลยนะ โอ้ยขึ้น เรายังไม่ขึ้นดีกว่านะ
ไฟฉาย
เปิดได้ไหมเนี่ยเปิดได้ไหมเนี่ยเปิดได้ไหม
สว่าง
ทำไมมันร้อนยังวะ
วะ
ล็อก เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเสียงอะไร
โจรถอยรถ
เฮ้ย เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ เฮ้ย
เสียงอะไร โจรถอยรถ
เสียงอะไรวะ เฮ้ย โอ้
อุ้ย
โอ้ย
ปิดปิด
กูปิดกันได้ไหม เริ่มรู้สึกร้อน
ร้อนมากมากเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
โจรถอยรถ
เฮ้ย
สอง
กลับแล้วกูกลับ
อย่าทำกับกูอย่างนี้
ปิดประตู กูหลอน fuck you พ่อมึงตายเหรอ มึงมาเห่ามาหอนอะไรตรงนี้
แล้วต้องในเมื่อเราเป็นนักแคสเกมเราเข้าไปครับ
โอเคเรา
เข้าไปครับเข้าไป
ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ของเราเอง
รู้ไหมครับตอนนี้ผมเป็นใคร
ใคร
พี่ป๋องนะเข้าไปครับเข้าไป
อ๋อเฮ้ยโอ้โห
ปิดประตูครับปิดประตูเดี๋ยวนี้ครับ
ความมืดนะความมืด
ปิดแล้วปิดกล
ของความมืด ดูมันเหมือนมีคุณมันเหมือนมี เฮ้ย ยัง
เข้าไปครับน้องเก็บ
เก็บ
ปากกาครับน้องเก็บปากกา
ปากกา พี่แท็ก ไม่ไหวแล้ว เจนไม่ไหวแล้วไม่ใช่ ผมไม่ไหวแล้วครับ
สำรวจต่อไปครับน้องสำรวจต่อไป
ผมไม่อุ๊ยอะไร
เก็บโน้ตครับอ่าน ปิดไฟแล้วก็ปิดครับน้อง
เอามันเป็นแผ่นที่7อ่ะคือทูน
เปิดประตูไปครับน้อง
เปิดไม่ได้
เปิดไฟครับใช้เทียนครับน้องใช้เทียน
มีไฟครับไม่ต้องใช้ครับ
อ้าวเหรอ
ที่ป่องมั่วมัน อุ้ยทำไม
<laughs> ก็รู้นี่น้อง
นี่มัน นี่อะไร มันเป็นซาวดีเจหรือเปล่า
ไปครับน้องประตูครับเห็นไหมครับก็ไปครับ
อีกแล้ว เปิดทุกที่ อะไรกันอู้ทำไมมันมืดตึ๊บอย่างนี้ ไม่มีไฟด้วย
โอ้น้องครับ
โอ้ พี่ป๋อง
ออกมาครับออกมา
ไม่ไหวพี่ป๋องนี่มันอะไรกัน
รอยเลือดรอยมือเลือด
พี่ป๋อง
ผมไม่ไหวแล้ว สำรวจเรื่อยๆครับน้องสำรวจเรื่อยๆ
สำรวจเรื่อยๆได้ไงพี่ป๋องแล้วไม้ขีดมึงมันมีมันหมดไหมเนี่ย
ดูไฟดูไม่เขียนมันก็น่าจะรู้
เอาแป๊บเดียวเอง
มันต้องเดิน
มีหมดอุ้ย อะไร เมื่อกี้อะไร
เฮ้ย อะไรวะ
ตกใจ อะไร
ใครหัวเราะวะ
เมื่อกี้อะไรวะ
น้องครับสั่งครับสั่งครับแล้วครับรับ
พี่ป๋องอะไร พี่ป๋อง
ว้าวเขาใต้โต๊ะครับ
อะไรวะ
หัวใจเต้นนะหัวใจเต้นแรง
โอ้โหเสียงรถอะไรกันนักหนา โอเค
รถแม่งผ่านเยอะเลยน้องครับออกไปครับ
ขอโทษด้วยนะครับบ้านผมคอมตั้งอยู่ข้างถนนเลย
ข้ามถนน
เอ้ยไม่ใช่ข้างถนนบ้านอยู่ใกล้ข้างถนนแบบ
บ้านอยู่ใกล้ถนนน้องครับเดินไปครับ
ตรงไหนที่เราไม่ได้ไป
เดินไปครับเดินไปครับน้อง
พี่ป๋องจะดีเหรอครับ
นี่ครับน้องเปิดประตูครับน้อง
นะครับ รถเทียนหมดได้ไหมเนี่ย รถเทียนหมดก่อนรถเทียนหมด ด้วยความหลอนที่
ซ้ายมือครับน้องเดินไป
ขวามือก่อนไม่ได้ครับผมเตรียมใจก่อน นี่มันล็อกนะ มันล็อกนะ
นี่ล็อกครับน้องเดินไปครับ
โอ้ holy shit ประกาศเอาลืมไปไม่มีแล้ว
เดินไปครับ
นี่อะไร นี่อะไร
นี่คือฝีมือวาดเด็ก
นี่อะไร
ก็ต้องค่อยๆเดินครับเพื่อความเสียวอย่าวิ่งครับอย่าวิ่ง
นี่อะไร นี่มันอะไรกัน ตกใจเสียงเท้าตัวเอง เอาเปิดดีมันเปิดจุดเทียนจุดเทียน มันคงไม่มีเอ้ย
เดินไป
เหี้ยอะไรวะโอ้โห
ไอ้สัตว์ไอ้ขาพี่อ่ะ
โอ้ยอะไรอะนี่
โอ้ยเสียดุ้งเลย
อะไรอะไรอะไรรู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีอะไรเกิดขึ้น
เดินไปครับน้องเดินไปครับ ขึ้นได้ครับเดินไปครับ
เหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้น พี่ป๋องเมื่อกี้ทีมงานพี่แบบวางกับดักวะ
โอ้
อุ้ย ปิดประตูปิดประตูเพื่อไม่ให้มันเข้ามา เฮ้ย
เก็บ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 ครับน้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดนะ
เก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยว ลีอะไรมิสเตอรี่วัตดีอะไรสักอย่างนั่นเหอะ
บูลลิ่ง
เหมือน
เดินไปครับน้อง
เราก็จะพบความเป็นจริงแล้ว โอ้ยห้องน้ำโอ้ย save ก่อน save ก่อน save ก่อน
พันเอ้ยอย่าพึ่งสิ
save ก่อนเลย
โอเคครับ
save ก่อนเลย
save ก่อนนะครับ
เฮ้ย มันน่ากลัวมากเปิดให้หมดครับเปิดให้หมดเลย เปิดให้หมดเลย
part ที่กี่ชั่วโมงกันเนี่ย
ไม่รู้
เรื่อยๆใช่ไหมแล้วตัดเอาเอง
เรื่อยๆ
ได้ครับ
ปิดครับปิดปิด <coughs> เสียง
เดินไปครับน้องเดินไป
อู้ห้องน้ำหญิง Oh my god
ไม่ใช่ห้องน้ำคนพิการ
อุ้ยตัวแมลงวันแมลงมันอะไร
อู้ แรงสาบครับน้อง
เอาเหรอ ปอง
ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วน้อง
ผมว่า ผมไม่ตามหาแล้วในห้องน้ำคงไม่มีใครเยิบๆกันอยู่หรอกมั้ง นะ
ก็ไม่มีแล้วครับน้อง
อุ้ย
ถ้าเกิดเราไม่เจอผีเราไม่ให้น้องจบคลิปหรอก
เฮ้ยทำไมมันมืดจัง พี่ป๋องผมเจอ ช่างมันเถอะนั่นพี่ป๋องกลัว
ทางเดิมครับน้อง
อ๋อเหรอ พี่เอ้ยไม่ใช่ทางเดิมครับพี่ป๋อง
พี่บอกว่ามั่วแล้ว
เปิดไงวะเนี่ย ส่องกระจกแป๊บ อูล็อกอะมันล็อกอะ เดินไปเอ้ย เสียงอะไร
เสียงอะไรครับน้องเสียงอะไรครับ
เสียงรถไอสัตว์ไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครมาร้องไห้แถวนี้วะ
เฮ้ยใครมาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ผมหลับตาแป๊บนึงครับ
เฮ้ยจะมีอะไรเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ล็อกอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร อะไร
อะไรวะ
อะไร
เฮ้ยไอ้สัตว์เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ลิเช
น้องออกมาออกมาเดี๋ยวพี่จะมีโอกาสไปแล้ววิ่งดิน้องวิ่งวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ย มันไม่วิ่ง
วิ่ง
โอ้โหใครมา
กูแม่งขาดมาแล
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
้ววิ่ง
อะไรเขาคานมาด้วย
วิ่งเล
แล้วกูจะไปไหนอะทำไงต่อมันคานมาแล้ว
ย วิ่งวิ่ง
มันคานมาแล้ว
วิ่งสิน้องวิ่งวิ่งสิ้
วิ่งไม่ได เฮ้ยไม่โอ้เสียง
หายไปไหมหาย
อ๋อชิมหาย
อ้าว
ชิมหาย
หายไปไหนวะ
ชิมหายเอ้ยไม่นะไม่นะ
อย่าอย่า
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน พี่หายไปไหนผมวิ่งเข้าเลยครับพี่ผมวิ่งเข้าใส่เลยผมวิ่งเข้าใส่เลยครับ
ไม่กลัวใช่ไหมน้อง
ไม่กลัวครับไม่กลัวผมวิ่งเข้าใส่เลยครับ
น้องตะโกนเรียกเขามาดิ
อุ้ย เดี๋ยวครับผมวิ่งเข้าใส่เลยครับผมไม่เกรงกลัวแล้วครับ
เหรอหลังจากที่เจอช็อต
ผมไม่แล้วไม่กลัวบอกไม่กลัวแล้วพี่ป๋องผมลุยแล้วตรงนี้ต้องมีอะไรอีกนะ
ตัวเลือด <laughs> กลัวถังเหรอ
อ้าวอุ๊ยทำไมมันติดเป็นช่วงๆเฮ้ยอะไรอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไร
อุ้ย
อ๊อด
ไอ้สองวิ่ง อ้าวตัน
อ้าวล็อกเกอร์ ทำไงดี เอ้ยมัน
ใครหัวเราะวะ
งานตะกอนโหดอ่ะ
ไอ้มันโดนถอยเหรอ
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
ไม่ได้ไม่ดีนะเว้ยไม่ดีนะเว้ย
กูจะทำไง เอ้ย
อย่าหันมานะเว้ย
เอ้ยอย่าหันมานะ ไปเลยนะมึงไปเลยนะมึงไปเลยนะ
ไป ไป ไป
มึงไปเลยดิไป บอกให้มึงไป
ไปถอยรถ
มุกเก่าเลยพี่
เอาละ ไปสิมึง
ไปดี
ไป
ไปด
เห็นนะคนดี
ี ไปแย่ เฮ้ย
ถ้ามึงหันมานี่กูวิ่งไม่ได้เลยนะ
ทำไมมันเดินเป๋ๆวะตอน เปิดกระเป๋าเสียงดัง
เออเนี่ยหลบตรงเนี้ย
มันมาจากไหนวะ
สงสัยเอามีมุนวอล์กมา เฮ้ยเดินแล้วมีเสียง ค่ะ
ปิดประตูแบบปิดประตูแบบ ปิดประตูแบบ
ไม่ใช่มาได้ยินเสียงน้องไง น้องพี่ยุ่งเลยนะน้อง
ที่ผมก็ยุ่งเหมือนกันนะ
ทางตันนะน้อง
แล้วจะทำยังไงอะพี่ปอง
ก็ไป save เราจบ part ครับ
โอ้ย ยังไม่ยอมแพ้ครับพี่ป๋องผมยังไม่ยอม
ยังไม่จบใช่ไหมครับ
ยัง
ไปต่อครับลืมกินผู้สนับสนุน
ไม่ยอม โอ้
เอาอีกไหมครับ
ผมต้องหลบอยู่ในความมืดใช่ไหมครับพี่ป๋อง
ผมว่าเนินไปแล้วครับน้อง
ผมต้องไปทางไหนอีกอะ พี่
อะไรครับน้อง
ผมต้องไปทางไหนอีกอะ
ถามผีกับหัวดูครับ
โอ้ อุ้ย ยืนยองยืนยองยืนยองยืน
เฮ้ยไฟมันปะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยเสียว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  เสียว ล็อกอะ
น้องครับพี่ป๋องมีคำถามคำหนึ่งครับ
ครับ
พี่ป๋องหิว
โอ้โห โอเค เฮ้ยเมื่อกี้ตกใจอย่างมาก
คิดว่าจะโดน ไล่ไปถอยรถไปครับตะเกีย
ใช่แล้วครับ save ก่อนดีไหมเนี่ยมีปากกา
เปลืองปากกานะปากกาหายไปเลยตอนแรกมีเสีย
เมื่อไหร่กู save เลย
ตัดคลิปเนาะ
โอเคกู save เลย โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวบ๊ายบายอุ้ยบอกไว้แล้วเย้